สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ แฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับ เป็นสินค้าหัวผ้าเกรด A นะครับ ติดแบรนด์เยอะขายง่ายกำไรเร็วนะครับ เน้นตัวใหญ่เยอะนะครับ 34 36 38 40 นะครับ ใครมีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่ๆอยู่จัดได้เลยนะครับ สวยสวยงามเป็นเน้นเอวยืดครับ เน้นเอวยืดนะครับ สวยทุกตัวนะครับไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับเอวยืดยืดนะครับ เป็นงานของ USA นะครับ USA สวยทุกตัวนะครับ โอ้โหสวยๆนี่ก็34 36นะครับ ใครมีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่ๆอยู่จัดได้เลยนะครับ สวย ขายง่ายกำไรเร็วนะครับผมให้ขายง่ายกำไรเร็วเนี่ย ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะครับผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ดีนะครับ เน้นเอวยืดทุกตัวนะครับ เน้นเอวยืดทุกตัวโอ้นี่ก็ผ้าฝ้ายเนี่ยผ้าฝ้ายโอ้ยสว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 ยผ้าฝ้ายอย่างนี้ก็ไปทำราคาได้นะครับ ไปทำราคาได้นี่ก็ผ้าฝ้ายอีกโอ้สวยทุกตัวผ้ายังห้อยเลยบางตัวใหม่ๆมาเลยเนี่ยใหม่ๆมาเลยโอ้งาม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 สวยสวยสวยนี่เป็นยีนบางยีนบางมีติดแบรนด์ทุกตัวนะครับ ติดแบรนด์มีแบรนด์ของสมมติเป็นแบรนด์ของอเมริกาครับว่ามีดังบ้างไม่ดังบ้างที่คนไทยรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์ดังของอเมริกาทุกตัวนะครับสวยๆยืดๆนะครับเนี่ยขาจ้ำๆโอ้สวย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 สีกรมอันนี้เอว40ใครมีลูกค้ากลุ่มตัวใหญ่อยู่จัดนะเนี่ยใหญ่มากนี่เป็น100 โลนะคนนี้คน100 โลเนี่ย ตัวใหญ่อย่างนี้ก็ไปทำราคาได้ครับเนี่ย100 โลเนี่ยป้ายยังห้อยป้ายยังติดอยู่เลยใหม่มาก สวยสวยสวยนี่ก็ใส่ทำงานใส่ลำลองได้อย่างนี้ก็สวยนี่ก็ H&M อันนี้ H&M นี่ก็สวย สวยสวยสวยนี่ของแก๊ปสมมติแก๊ปเยอะครับแก๊ปมาเยอะแก๊ปพวกเขียวขี้ม้านี่กับตัวเล็กก็มีครับเอว28 29ก็มีสวยๆเลย สวยๆทุกตัวเอวยืดๆนี่ก็เอว38 40คนตัวใหญ่จัดได้เลยครับใครมีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่จัดเลยในขาจ้ำอีกโอ้โหสวยสวยสวยโอ้โหตัวนี้มัดย้อมงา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 มมัดย้อมขาจ้ำโอ้สวย เป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านนะครับ ตัวนี้ขายดีจริง ๆ ครับตัวนี้ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมด เนี่ยนี่ก็เอวยืด เอวยืดขาจ้ำ สวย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  ขายดีจริงครับตัวนี้ขายดีจริงนะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับเนี่ยก็สวยนี่ก็ติดแบรนด์เนี่ย Banana ครับ Banana Republic Banana ก็สวย นี่ก็ผ้าลินินลินิน ทรงคาโก้ คาโก้ ขาจ้ำโอ้ยสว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 ย เนี่ยผ้าสปัน นี่ก็ใส่สบายสบาย ผ้าพวกฝรั่งฝรั่งชอบซื้อนะพวกนี้ใส่เน้นใส่สบายสบายเนี่ย ผ้ามันดีครับผ้าเพราะงานของ USA คุณภาพดีมาก สวยทุกตัว ขาบานๆทรงแบบแฟชั่นแฟชั่นนะผ้าดีๆผ้าสปัน โอ้ยงาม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  นี่ก็ H&M เป็นแบรนด์มาเยอะครับ H&M ผู้ชายได้ผู้หญิงดี โอ้สวยทุกตัว เดี๋ยวตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่งนะครับดูตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่ง นี่ก็ล็อบล็อบนะล็อบนี่ก็แบรนด์ดังครับแบรนด์เก่าแก่ล็อบ ผ้าลินินนะครับนี่ผ้าลินินเนี่ยอย่างผ้าลินินนี้ก็เอาไปทำราคาได้นะครับทำราคาได้สวยอันนี้ผ้าเวทพอยต์ ทรงนี้ก็สวย ยีนบาง ยีนบางนี่ขายดีครับขายีนบางขาจ้ำเอวยืด โอ้สวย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  สีดำผ้าสปันผ้าสปันเป็น เห็นใส่หน้าร้อนนี่ใส่ดีมากนะครับเนี่ยสไตล์แบบฝรั่งเขาใส่ฝรั่งเขาจะใส่ประมาณนี้ผ้าสบายสบายสบาย ลายสก๊อต ลายสก๊อต เป็นสินค้าที่ขายง่ายครับขายได้ทั้งปีนะครับสินค้าที่ขายง่ายขายได้ทั้งปี ทางร้านก็ขายแนวๆนี้อยู่ขายมา เป็น10 ปีแล้วครับแนวนี้ก็ขายดีขายไม่เคยตกครับยอดขายไม่เคยตกขายดีตลอด แต่สินค้าจะหมดไวนะครับสินค้าจะหมดไว หมดไวเนี่ยนี่ก็สวยนี่ขาจ้ำ ขาจ้ำเอวยืดเนี่ย Abercrombie แบรนด์ดังของอเมริกาเหมือนกัน Abercrombie นี่ก็สายใหญ่นี่ก็เอว40 กว่า เนี่ยคนระดับเป็น100 โลครับเนี่ยอย่าง100 โลนี้ก็เอาไปทำราคาได้ครับคน100 โลหาไซส์ยากๆนะครับทำราคาได้เลยนะครับ แต่ราคาส่งเราส่งให้ราคาเท่ากันหมดครับ สวยนี่โอนาวี โอนาวี โอ้ยงามงามงาม ขายดีมีกำไรแน่นอนครับขายดีมีกำไรแน่นอน นี่ก็ผ้าฝ้าย ขากระบอก โอ้ยงาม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  ก็ยีนบางยีนบาง34 35ใครที่หาไซส์ใหญ่ๆอยู่นะครับ ใครมีกลุ่มลูกค้าสาวอวบอยู่นะครับตัวใหญ่อยู่หาไซส์ยากๆนะครับเอาไปขายได้ครับ ขายดีมีกำไรแน่นอนครับตัวนี้ โอ้โหนี่ก็ผ้าลินินเนี่ยผ้าลินินสวยมากเลยเนี่ย ผ้าลินิน ขาจ้ำนี่แก๊ปแก๊ปฮะแก๊ปเนี่ยอย่างนี้ก็ไปทำราคาได้ครับ ตรงนี้แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ แต่ทางร้านก็ขายอยู่159นะครับ ขายเร็วขายเอาไว้ขาย159สองตัว300ถ้าแรกหน่อยก็ขาย250 250 300แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ สวย ส่งคาโก้คาโก้ก็ขายดีเนี่ยกระเป๋าข้าง สวยสวยสวยนี่ก็ผ้าลินินเนี่ย ผ้าลินินก็เอาไปทำราคาได้ครับผ้าลินินผ้ามันจะแพงแล้วก็ ทำราคาได้ผ้ามันสวย นี่ก็ขาจ้ำ นี่เอว40เอว40โอ้ยงาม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  นี่ก็เอว40นะ40ผ้าลินิน ผ้าลินินขาจ้ำ โอ้ย แก๊ปอีกอ่ะ เนี่ย ขายได้ดีมีกำไรแน่นอนนะครับ สวยทุกตัวนะครับ โอเคครับสินค้า แฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีอีกตัวหนึ่งของทางร้านนะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ลองเอาไปขายดูแล้วจะติดใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ